สวัสดีครับ FC ทุกท่านคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ คนมีโชคครับผม เมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกันตอนดึกๆก็ถือว่าดึกเติบอยู่ที่จังม่วงแล้วนี่
3 ทุ่มกว่าแล้วเด้มื้อนี้
3 ทุ่มกว่าโอ้โห
ครับ
หกการเข้าไปวัดไปร้อยเอาโตเลข
แม่น
สายเขมรลึกลับมา
ครับ
ได้ที่เด็ดมาแล้ว
ได้มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนอื่นนี่เฮาสิมาเว้าสู่พ่อพี่น้องฟังว่าเขมรลึกลับนี่มาจังใดซะนี่ลางคนเขามาเบิ่งที่หลังเนี่ยบ่รู้เลย ผู้ทากะทา
ครับ
ผู้พูดก็ขออภัยในส่วนผู้ที่ทากำลังทาตัวเลขอยู่นี่ก็คือได้เบิ่งคลิปแล้วรู้จักว่าที่ไปที่มาของเลขที่เฮาสิเอามาเว้ามื้อนี้เป็นจังไดแต่ว่าเฮาสิมาเว้ากันว่า
ครับ
ผู้ที่ยังบ่รู้
แม่นแม่นแม่น
เนาะว่าที่ไปที่มามันเป็นจังไดซั่นก่อน
ครับ ครับ
ที่ไปที่มานี่ ให้ว่า เอาง่ายๆว่าคนมีโชคนี่ฟันเข้าไปหลักสอง
หลักสอง <laughs>
งวดวันหนึ่ง <laughs> ฟันเข้าไปหลักสอง
ครับ
เลขนี่ที่มีที่ไปที่มาอย่างไรลองอธิบายให้ FC ฟังอีกจักรอบได้สองวะ
เอาเนาะเอาให้ชัดเจน
เนาะ
ก็คือพอดีเนาะ ได้มีโอกาสเข้าไปที่วัดวัดหนึ่งเนื่องจากว่าหลานชายบวช ครับ
งานใช่บวช
หลานชายบวชไปอยู่นาคในวัด ก็เลยเข้าไปหาหลาน
อืม อืม
ก็เลยไปเจอกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง
โอ้อาจารย์ท่านหนึ่ง
แม่น มานี่ ว่า มาจากทางสุรินทร์ว่าซั่นทางพุ่นละว่าซั่น
โอ้มาจากทางสายสุรินทร์ถ้ามาจากสุรินทร์นี่เขาเอิ้นสายเขมร
ครับ ครับสายเขมรนั่นละเขาก็เลยว่าเออเอาสายเขมรซะ
สายเขมรแต่ว่านี่ต้องบอกกันว่าเขมรนี่เขมรลึกลับมาก
เขมรลึกลับ
ลึกลับบ่หยังเพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายบ่ให้อัดเสียงบ่ให้หยังจักอย่าง
บ่ ให้หยังจักอย่าง
แต่ว่าข้อดีก็คือเพิ่น ให้เปิดเผยตัวเลขเอาตัวเลขไปเผยแพร่สู่สาธารณชนได้
ได้เอามาฝากมาตอน FC ได้
เนาะ นั่นเห็นบ่นี่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างใหญ่เลยนี่เนาะเพิ่นก็ได้
ครับ แมนแมน แมนครับ แมน
แล้ว
หลังจากนั้นเนาะครับก็เลยมีโอกาสไปเจอเพิ่น ก็เลยได้ พูดคุยเพราะว่าเอ๊ะเพิ่นธุดงค์มาเนาะพอธุดงค์มา
อืม
บาดนี้ว่าสิมาจำพรรษาอยู่นี่
อืม
ครับสิมาจำพรรษา บาดนี้เจ้าของเฮ็ด YouTube ก็เลยว่าเอ้าอาจารย์พอดีผมเฮ็ด YouTube ผมหาแนวทางตัวเลขแบ่งปัน FC
อืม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 
ครับ ก็เลยว่า พอสิมีแนวทางตัวเลขไหนจักหน่อยบ่เพิ่นก็บอกว่าโอ้ยบ่คือเป็นหยังคือบ่เข้ามาตั้งแต่งวดที่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
งวดที่แล้ว ได้เม็ดเดียว92
อืม เจ้าสองเม็ดเดียวเลย
ครับ
เพิ่นได้มาแต่โดนมาได้แล้ว บ่เพิ่นในส่วนตัวเลข
เพิ่นเพิ่งจะมาไหม
โอ้ช่วงจะมาวันแรกก็ฟัน92เลย
แมน อัน ก่อนหน้านั้นผมก็บ่ได้สืบกลับพอดีดีใจหลายได้ตัวเลข
อืมอืมฟ้าวมา
ฝ่าวมา
งัดทางงัดเลย
เออ <laughs> มานี่ ที่ไปที่มาที่เพิ่นได้นี่คือ เพิ่นว่าโอ้วัดนี่ภูมิแห้ง
อืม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 
ภูมิแห้งแต่ว่าที่จริงอะโดยตัวเจ้าของเองก็ฮู้มาอยู่แล้วล่ะว่าวัดนี่น่ะภูมิแห้ง
พุ่มแห้งอืม
ครับเพราะว่าเพิ่นก็มาว่าโอ้วัดนี้ภูมิแห้ง
พุ่มแห้ง
ครับบาดนี้
เพราะฉะนั้นไล่พุ่มได้แห้ง
แม่นเพราะฉะนั้นภูมิแห้ง
อืม <laughs>
งวดแรกที่เพิ่นได้เพิ่นฝัน ครับฝันว่ามีเด็กน้อยพอดีมีเด็กน้อยที่เพิ่นตายเกิดประสบอุบัติเหตุบัดนี้เพิ่นบ่เผาเพิ่นเอามาเข้าเบ้าเขาเอิ้นเมมแม่นบ่เมน
อืม บ่แม่นเมมเบ้าหั่นล่ะ
เบ้าบ่เอิ้นเบ้าบ่
เบ้าหั่นล่ะคันเมมคือเตรียมตัวเผาแล้วหั่นเมมอืม
บ่ อืม บัดนี้เพิ่นเอามาเข้าเบ้าไว้
อืม
ครับบัดนี้มาในฝัน
มาในฝันเลย
เออมาแล้วบ่ปากบ่เว้าเดะมา
บ่ปาก
พอมาเห็นน่ะเห็นโตปุ๊บ
เดี๋ยว
หือ
เด็กน้อยนี่ตายนี่คือเด็กน้อยเป็นกึกบ่ตายจังได
ก็อันนี้ก็
ผู้ที่ตายนี่
โอ๊ย คือเพิ่นอาจสิเป็นผีเพิ่นก็เลยบ่เว้าก็จั่งซั้นนะ
โอ้หมายถึงแต่ว่าเด็กน้อยนี่คือครบ32ประการอยู่
ครบ32 ประการครับก็ดีเดะล่ะ <laughs> เอ้าโดยปกติเนี่ย
โอ้ยก็ว่ามันเด็กน้อยเป็นกึกเนาะ
วิญญาณนี่เพิ่นมาเนี่ย คืออาจสิ บารมียังบ่ถึงหรือว่าอิหยังยังบ่ถึง เพิ่นสิเว้าบ่ได้เดะ
เนาะบ่ได้
เว้าบ่ได้ อันนี้ไปถามคนโบราณเบิ่งได้เด้อเพิ่นเว้าจั่งซั้นอีหลี
อื มๆๆๆ
แรกๆเนี่ยคนตายใหม่ๆเนี่ยวิญญาณเนี่ยสิยังเว้าบ่ได้
อืมๆ
มานี่คือมาแค่มาให้เห็นในฝันมาสื่อสารอาจสิเป็นด้วยภาษามืออิหยังก็แล้วแต่
อืมๆ บ่มีปากมีติ่ง
สิบ่ปากบ่ติง
เขาเจ้าเอิ้นว่าสื่อสารทางจิต
ก็สิประมาณนั้นครับผมก็เลยว่าเออแม่นอีหลีแต่สมัยตอนนั้นที่พ่อเจ้าของเสียใหม่ๆเนาะพ่อแอดเสียใหม่ๆ
อืม อืมๆ
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่เว้าคือกันบ่เว้าเลย
อืม
จนผ่านไป 2-3 ปี
อืม
จั่งค่อยเว้า มาในฝันนี่
จัง มาในฝันค่อยเว้านำเรา
แม่น แม่นจั่งค่อยเว้าจั่งค่อยเว้าได้
อืม อืม
สิเป็นจั่งซี้ล่ะอันนี้เพิ่นก็เด็กน้อยคนนี้เพิ่นเพิ่งจะตายใหม่ๆมาปุ๊บ
อืม
มายืนให้เห็น แล้วเฮ็ดมือ เขียนเลขเขียนเลข จั่งซี้ว่าซั้น
เลขหยังน้อนี่
แล้วก็
ข้อยเฮ็ดตาลอกแลกลอกแลกนำอยู่นี่ยังบ่รู้จักอยู่ว่าเลขอิหยัง
จั่งซี้ 92
โอ้92
92มาเขียนให้ครับมาส่ำนั่นล่ะแล้วก็ไปเลย
เข้าเต็มๆอืมอืมๆๆ
มาเฮ็ดมือใส่ไอ้เขียนเลขให้แล้วก็ไปเลย
อืมงวดที่สอง
ครับ งวดที่สองเอ้าอาจารย์ แล้วงวดนี้เด้เพิ่นมาเขียนให้อีกไป
อืม
บ่ งวดนี้บ่มาเขียนให้
อืม
แต่มีเสียงมาเว้า
อืมงวดที่สองบ่มาเขียนให้แต่ว่ามีเสียงเว้ามา
มีเสียง ครับ มีเสียงเว้า บอกว่า ปลาคาร์ฟที่เลี้ยงน่ะ หามาเลี้ยงให้ครบ16ตัว
อืม
ครับบัดนี้ถ้าเป็นมีเสียงนี่เพิ่นก็เลยว่าน่าจะบ่แม่นเด็กน้อยคนนี้
อืมอืมอืม
น่าจะเป็นภูมิ
อืมมีความเป็นไปได้
ครับ น่าจะเป็นภูมิบอกว่า หาปลาคาร์ฟที่เลี้ยงอยู่น่ะหามาให้มันครบ16ตัวเด้อ ครับเพิ่นบอกส่ำนั้น
อืม
แล้วก็ไปเลย
นั่น
ก็มีตัวเดียวครับ
บัดนี้สิสรุปบัดเนาะ
ครับ
ข้อดีคือบ่ต้องหลายหางเสียบ่ถือก็บ่เสียดายกันว่าแต่น้อยหางฟันเม็ดเดียวมานี่
แม่น แม่น ครับ
งวดแรกฟัน92 แม่นบ่
ครับแม่น
งวด2ฟัน16
เมื่อ2016อย่าว่าฟันเถอะบอกซะ
เออบอก
ครับบอก
อืม
16ครับ บัดนี้ ล่าสุดงวดนี้ที่ผมเข้าไปตามมือก่อนนี่ที่เพิ่น
ที่ผมลงคลิปไปคือเอาไข่มาโซ่นี่
นั่นล่ะเอาไข่มาให้หน่วยหนึ่งเข้าไปมื้อนี้ก็เลยว่า
เพิ่นให้ปัญหาแล้วเพิ่นให้ปัญหา
ครับ
เพิ่นให้ปัญหานี่คือให้ปัญหามาไข่เพิ่นให้ที่แรกอีหลีเนี่ยเพิ่นให้ปัญหาหามาซะก่อนหน่วยไข่มาซะก่อน
ครับแม่น
เพิ่นวางไหนเนี่ย
เพิ่นก็เลยบอ
หน่วยไข่กระเทียมมีผู้ตีแตกต่างออกไป
กว่า เข้าไปตามตัวเลขเนาะเพิ่นก็ว่าอันนี้ตกลงอาจารย์
อืม
ฝันอีกไปฝันย้ำไป ไอ้ที่ให้ปัญหามานี่ตกลงเป็นจั่งใด
อืม
เลขมันเป็นตัวใด
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้า ก็ตามนั่นล่ะตามที่ให้ไปจั่งซั้นเลย
อืมครับ
ไอ้ที่ให้ไข่มาหน่วยหนึ่งนั่นล่ะ เพิ่นฝันจั่งซั้นล่ะ
เพิ่นฝันน่ะ
อือ
เพิ่นฝันว่ามีคนให้ไข่มาหน่วยหนึ่ง
เออ
เพิ่นมาพ่อเจ้าเพิ่นก็เลยเอาไข่ให้เจ้าหน่วยหนึ่งคือกัน
แม่น
ว่า
นั่นล่ะ
บ่
บาดนี้ก็เลยเอ้า
เฮ็ดคือในฝันเลย
เฮ็ดคือในฝัน บัดนี้ผมก็เลยเอ้าแล้วสิให้ผมตีเป็นเลขตัวใดล่ะบาดนี้ว่าซั่น
<laughs> บ่ อืม
เอ้า เพิ่นว่า ความฝันเป็นจั่งซี้ ผู้ใดบ่ก็บ่รู้ที่มาน่ะ
อืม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 
บ่รู้จักเดะ
เที่ยวนี้กับผู้ใหม่มาอีก
บ่ รู้บ่เห็นเป็นโต
อืมอืม
บ่เห็นเป็นโตคือกันไอ้รอบที่บอกว่าปลาคาร์ฟ16ตัวก็บ่เห็นเป็นโต
อืมอืม
มีแต่เสียง
โอ้สิแม่นภูมิเนาะ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้
อืม
บาดนี้เพิ่นบ่เว้าบาดนี้เพิ่นเอาไข่มาให้หน่วยหนึ่ง
อืม
เอาไข่มาให้แต่ว่าบ่เห็นเป็นคนเอาไข่มาในฝันน่ะเห็นว่าเอาไข่มาให้ก็เลยเดมือไปเอาแล้วก็เลยเอาวางไข่เอาไข่วางใส่มือ
บ่เห็นเป็นคนแต่ว่าใครน่ะเห็นอยู่
เห็นเป็นไข่เอาวางใส่มือให้
อืม อืม
เพิ่นก็เลยกำเอาว่าซั่น
อืมกำศูนย์
แม่น
อืม
บ่รู้ว่าสิกำจักสิเป็นหยังล่ะกำไข่เนี่ย
บ่อืมอืมอืม
เอามือไปแล้วก็เอาไข่วางใส่เพิ่นก็กำไข่มา
อืม อืม
ส่ำนี้เดะความฝันบ่เว้าบาดนี้ก็เลยว่าเอ้าแล้ว
ซ้ำนี่
สิตีจั่งใดน้อบาดนี้อาจารย์ว่าซั้นดอก
อืมอืม
เอ้าไข่มันก็กลมๆมันก็สิบ่เป็นศูนย์บ่เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นไปเฉลยบ่นี่หมายถึงเพิ่นเฉลยแล้วแม่นบ่นี่
แม่น เพิ่นเฉลย
เฉลยแล้วค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นเฉลยแล้ว
<laughs> แม่น
มันเป็นอีหยังที่พัวพันกันไป
ครับบาดนี้
เออ
มือ เพิ่นตีเป็นห้า
มือตีเป็นห้า
แม่น
ไข่ มาตีใส่นี่เป็นศูนย์
ครับ
ไข่ตีเป็นศูนย์
แม่นเพิ่นก็เลยบอกว่ามันสิบ่ 05บ่
กำไข่ กำเป็นเก้าเด้
ก็บ่รู้แต่เพิ่นบอกว่า แม่นผมก็ว่าจังซี่ล่ะกรรมสิบ่เป็นเก้าบ่ว่าซั่น
อืม อืม
ก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าสิให้เพิ่นตีให้เนี่ย
อืม อืม
เพิ่นสิตีเป็น5
อืม
05อันเดียวกันครับเอาไข่ทุบหัว
เนี่ย
โอ้ย
เพิ่นบอกให้เอาไข่มาทุบหัวเพิ่นบอกว่า
เออ
คันตีบ่ถือเอาไข่ทุบหัวเด้อมื้อเลขออก
เออ ถ้าเลขออกแล้วบ่ถือให้เอาไข่ทุบหัว
อืมนั่น
ป๊าดก็เลยคิดถึงคำเว้าโอ้ยอาจารย์บุญ พารวยเจ้าคือตีเลขถูกแท้ความเพิ่นแท้ว่า
อืม เอ้าเตียงตัวเนาะ ก็ไข่เป็นศูนย์เนาะจักสิว่าในหัวเป็น5เป็น6 นี่
เออ บาดนี้เพิ่นว่า
05 06
แต่ว่ามันมี แปลกประหลาดกว่านั้น
แปลกประหลาดไปก็นั่น
แม่น
ข่อยต้องตกใจไปเนี่ยดิ
ต้องตกใจเด้
โอ้บ่ เอาล่องวางดูบัด
หลังจากมื้อนั้นเนาะหลังจากคืนนั้นที่เพิ่นฝันตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า ไอ้ หม้อน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนเพิ่นน่ะ
อืม
ที่เพิ่นใช้อยู่น่ะ
อืม
มันเสียมันใช้บ่ได้
มันห่างมันก็เป็นเรื่องธรรมดามันแปลกหม้องใด
มันห่างมานี่เพิ่นก็เลยไปกุฏิของไอ้หลานที่ไปบวชน่ะ
อืม
หลานผมเนาะที่ไปบวชน่ะไปขอน้ำร้อน
ครับครับ อืม อืม
มานี่ย่างเข้าไปบังเอิญไป เจอตู้เก็บของน่ะ
อืม
ซึ่งก่อนที่หลานชายสิเข้าไปบวชเนี่ยเพิ่นเก็บของออกจากตู้เบิดแล้ว
อืม
ไปพ้อไข่หน่วยหนึ่งวางอยู่ในตู้
บ่แม่น
ไข่หน่วยที่ผมเอามาน่ะนะ
บ่
เออ
ไข่น้อยที่เจ้าเอาไปนี่
แม่น
เจ้าไปทอดกินแล้วมันไปยั่งได้จังไดนี่ หืม ฮะ ข่อยก็เรียนกันเจ้าเอาไปใส่ไข่น้อยนั่นเอาเจ้าร้อยเอาไปไว้บ่คือใด
ตอนนี้ใครอยู่เฮียน
เอาวะเอ้าแปลว่ามีไข่สองหน่วย
บ่
บ่เออ
เพิ่นเข้าใจบ่ เพิ่นฝันยามมื้อคืนแม่นบ่
อืม
ยามมื้อเช้ามาเพิ่นไปขอน้ำร้อน
อืม
เราไปพ้อไข่
อืม
ยามมื้อแลงผมเข้าไปเพิ่นให้ไข่ผมมา
อืม โอ้
ไข่หน่วยที่มันเห็นอยู่ในตู้น่ะ
อืม
ไข่มันหน่วยน้อยๆเอ้าอาจารย์ เพิ่นแปลกใจว่า ตู้ก็เก็บแล้ว
อืม
ตู้ก็ปิดอยู่
อืม
ไข่จักมาแต่ไสอยู่กัน
ในวัดมีไก่บ่
ในวัดบ่ ในวัดน่ะไก่มีอยู่
อืม
แต่ว่าตู้มันปิด
อืม
แล้วไข่น่ะหน่วยน้อยๆน่ะผมเลยว่ามันบ่แม่นไข่งูบ่อาจารย์
อืม
มันบ่คือไข่ไก่เดะมันหน่วยน้อยเกินไปแหม
น้อยจังไดเจ้าถือมาอันน้อยบ่น้อยนี่หั่น
โอ้ยก็น้อยแล้วเนาะมันน้อยกว่าไข่ไก่เดะ
อืมอืมอืม
ผมก็เลยว่าโอ้เพิ่นว่ามันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าตู้น่ะปิดอยู่ สิบ่ว่าสิเป็นไก่สิเป็นหมาสิเป็น งูมันก็เข้าไปไข่บ่ได้ดอก
อืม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 
ถามไอ้ หม่อมบวชใหม่อะ
อืม
ว่ามีผู้ใดเข้ามาบ่ผู้ใดเอาไข่มาไว้นี่จั่งใด
อืม
เพิ่นก็ว่าบ่มีไข่เพิ่นก็บ่ได้เอามาเพิ่นสิเอาไข่มาเฮ็ดหยัง
อืม อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอ้า บ้าฝันว่าได้ไข่มีคนเอาไข่มาให้หน่วยหนึ่งตื่นเช้ามาไปพ้อไข่อยู่ในตู้หน่วยหนึ่ง
อืม ฝันที่เป็นจริง
ฝันที่เป็นจริงคักอีหลี
อืม
คักกว่ารายการของไอ้นั่นน่ะ
อืม
ฝันที่เป็นจริงอ่ะ
วันนี้ตู้อยู่ไสบ่
อืม
ตู้อยู่ในกุฏิ
กุฏิหลังที่ว่าพระใหม่ไปอยู่บ่
แม่นครับ
บ่พระใหม่บ่เอาไปไว้
บ่ พระใหม่ก็บ่ได้เอาไปไว้ไข่นะ คือก่อนที่พระสิบวชเพิ่นเก็บของออกจากตู้หมด
เพื่อที่ให้เพิ่นไป
ก็
อยู่หั่น
แม่นให้พระใหม่นี่เพิ่นเข้าไปแล้วก็เพิ่นสิเอาของอิหยังเพิ่นมาไว้
อืม อืมอืม
ครับบาดนี้ อยู่บ่อยู่ ไข่หน่วยนี้มันมาแต่ไส
อืม
ผมก็ว่า
ใครหน่วยที่ให้เจ้ามานี่
แม่นหน่วยนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยให้ไข่มานั่นล่ะบอกว่าเอาไปเก็บไว้ฮอดมื้อเลขออกถ้าซื้อเลขบ่ถูกให้เอาไข่นั่นน่ะทุบหัว
อืม อย่าว่า อืมอืม
น่าคิดที่ผมว่าป่ะเป็นจังได
เอาที่ถ้าใครยังบ่เดี๋ยวนี้
ไข่ยังอยู่เรือนผมน่ะ
บ่เอามาทุบออกเบิ่งแล้วก็จะมีเลขในหั่น
<laughs>
อืมอ้าวอีหลีดิ
เนาะ ครับ ก็เป็นจังซี่
เพราะว่ามันไข่พิสดารน่ะเด้
ครับแล้วบัดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ โอ้ เพิ่นเว้าทิ้งท้ายไว้
อืม
จังไดก็ คันมีกระติกน้ำร้อนเก่าๆบ่ใช้แล้วมันยังใช้ได้ก็เอาของมาให้แหน่เด้อของอาตมามันเสีย
อืม อืม
บ่แม่นคนลักที่เสียนี่คือมันใช้บ่ได้
อืมอืม
ครับเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
<laughs>
รับทราบว่าสอง
ก็นั่นล่ะบัดนี้เพิ่นบอกว่า05นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าสิเอาตัวที่3ใส่น่ะให้เอา1ว่าซั่น
ให้เอาหนึ่ง
เพราะว่าไข่มันมีหน่วยเดียว
อืมคันสิเอาหลักร้อยมาใส่เอาหนึ่ง
ครับ ก็สิเป็น105
อืม ตกลงที่เว้ากันยาวๆนี่รวมกว่า10กว่านาทีนี่คือ05เด้อพ่อพี่น้องเด้ออืม
105ถ้า3 ตัว
อืม 105เว้ากันมายาวๆนี่คือพยายามที่ อ่า สื่อสารให้พ่อพี่น้องเข้าใจได้มากที่สุดวันต่อไป
ที่ไปที่มา
อืม
ความเป็นไปกับการที่เราเกาะติด
อืม
ช็อตต่อช็อต
อืม
แต่ว่าป่ะผมมัน
เลขมันเปลี่ยนบ่นี่เคยเปลี่ยนบ่ตั้งแต่เจ้าไปคุกกี้วงในอยู่ก่อนสิพิงเสียกออกมา
ตั้งแต่งวดคืองวด92ที่ได้มาแม่นบ่ฝันเทื่อเดียวจบ
อืม อืม
16ฝันเทื่อเดียวจบ
อืม
เพิ่นบอกว่าถ้าเป็นจังซี่เนี่ย บ่น่าสิเปลี่ยน
บ่น่าสิเปลี่ยนแล้วก็บ่น่าสิพลาด
แม่น แม่ อันนั้นบ่ฮู้เพิ่นบอกอยู่ว่า
อืม
เรื่องนี้ก็คือมันอยู่ที่ภูมิเพิ่นว่าสิให้
อืม
ตอนแรก ก็ให้เป็นโต
อืม
งวดที่2 16ก็มาบอกเป็นโต
อืม
แต่ว่าอันนี้มาให้เป็นปริศนา
อืม
เพิ่นก็บ่ฮู้ว่า มันสิแม่นหรือบ่แม่นอันนี้ก็มันเว้ายาก
อืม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 
เพราะฉะนั้นต้องใช้ วิจารณญาณดีๆเนาะ
อืมอืม ครับผม
เบิ่งแล้วคือบ่แม่นว่าถูกมาเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวมาเดี๋ยว ได้งวดที่3มา FC สิไปโตนซักก็
อืม
บ่แม่นเนาะก็ต้องคิดดีๆไตร่ตรองดีๆครับ
อืม เอาก็ลองเบิ่งถึงวันนี้กระติกน้ำร้อนนี่บ่อึด กระติกน้ำร้อนนี่ว่า กุฏิหลังนึงนี่
เต็ม
เต็ม กระติกน้ำร้อนวันต่อเพราะว่าเราฟันเม็ดเดียวมันตลอดเด้
ครับ
ถึงบ่เอาง่ายสมัยก็บ่แม่นว่า เว้าว่าเลขเพิ่นสิถูกบ่ถูกหรอกเอ้า
ครับ
ถึงบ่ถูกก็บ่เสียดายกันเลขเม็ดเดียว
แม่นมันซื้อง่ายเนาะ
อีหลีเด้มันซื้อง่าย
โอ้แต่ว่า
เพิ่มมาอีกแล้วบ่เลขเดี๋ยวนี้
วัง แลงนี่
อืม
เพิ่นหลังจากผมกลับมาเมื่อกี้นี่วังใดนี่
อืม
เพิ่นโทรมาบอกว่า ถ้าว่าลอตเตอรี่05กับ50นั่นจับ ไว้ในเด้อว่าซั่น
เพิ่นโทรมาบอกเจ้า
เพิ่นโทรมาบอก
จับไว้
จับไว้แน่
อืม
ส่ำนั้นล่ะ
อืมอืมอืม
ครับ ถ้าพ้อลอตเตอรี่05 50ครับให้จับไว้แน่ว่าซั่น
อืม
ก็ตัวเลขความฝันเพิ่นนั่นล่ะ
อืมอ่ะยังคงที่
เนาะ ครับ
พอพี่น้องฟังแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับมีความรู้สึกจังใดล่ะมี คิดว่ามันสิเป็นจังใด
ครับ
คันมีผู้ใดคิดเห็นแตกต่างใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาหรือว่า
ครับ
สิเอาไปพลิกแพลงในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจังใดก็แล้วแต่
ครับ
เนาะ
ครับผม
ซึ่ง โดยที่หลายงวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันตัวใดก็เพิ่นตีตัวใดก็เป็นตัวนั้นเด้เพราะฉะนั้นก็บ่น่าสิออกนอกกรอบนี่
แม่น ครับ
เนาะ
คิดว่าบ่น่าจะออกนอกกรอบนี้
แต่ว่าเป็นหยังผมค่อยเว้าสองแง่สองงามสิว่าติ เพราะว่างวดนี้เนี่ย มันเป็นปริศนา
มันเป็นปริศนาแม่น
มันบ่เป็นตัวเลขคือจังซุงวด
แม่นบ่ได้เว้าเป็นตัวเลขบ่ได้เขียนเป็นตัวเลข
อืม อืม
แต่ให้ปริศนามา แต่ว่าความฝันเพิ่นสั้นอีหลี
อืม
สั้นมากๆ
อืม
เพิ่นว่าบ่ฝันหลายดอกฝันน้อยเดียวส่ำนั้นล่ะ
อืม
ครับก็ลองเบิ่งเนาะ
อืมนะ
ครับผม
ก็คลิปนี้ก็ มันว่า มีตัวเลขอีหยังมากมายครับตัวเลขอันเดียวบ่ได้ขึ้นตัวเลขให้เด้อพ่อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเอาง่ายๆว่า05ลดวันเข้าไป
ครับ <laughs>
5005เท่านั้น
ครับ
เม็ดเดียวไปเลย
ครับสามตัวเด้
นะ
สามตัวล่ะ
ถ้า3ตัวนี่จะเอา1มาใส่หลักร้อยก็คือ105 หรือ150
ครับ ครับ
โอ้150โอ้มันเคยออกเลย 150
เคย ออก
เนาะ
150เคยออก เลขบ่งามดอกเนาะแต่เลขบ่งามก็มักสิออกครับผม
ฮะ เอาซ้ำนี่ตัว FC สิหักเพราะว่า เอาลงเลงแล้วเกิน ไอ้คลิปช่วงนี้ก็ได้ มี FC ลางคนมาโอ้ยข่อย
ครับผม ฮะ
สิให้ข่อยนอนแน่บ่ได้บ่บุญพารวยเอ้ยว่าซั่นข่อยละ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวสินอนกับติ้งหน่องมาอีกแล้ว
ติ้งหน่องติ้งขึ้นมาอีกได้ลุกขึ้นมาเบิ่งอีก
เอา
จนไม่หลับไปนอนนะยังไงก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ
ครับผม
คลิปหน้าค่อยพบค่อยพ้อกันใหม่ครับ FC ครับสวัสดีครัับ
ครับสวัสดีคร บ